สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะพี่น้อง สิบหกนาฬิกาตรง ฝากพี่น้องกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะเด้อครับแล้วมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมากิน ตำบักหุ่งครับผมตำบักหุ่งกับเอ่อเขาเอิ้นว่าต้มหอยเชอรี่นะครับพี่น้องพอดีว่าเอ่ออ่างเลี้ยงปลาของพ่อเนี่ยนะครับเปลี่ยนน้ำอ่างมันละพ่อเอาหอยเชอรี่มาไว้ตั้งแต่หน่วยทออีหยังนี่นึงแหมพี่น้องบัดนี้หน่วยบักใหญ่แหมบ่ได้เห็นผลงานเจ้าของซ้ำผู้เอามานะครับนี่อ่างอ่างอยู่ตรงนี้นะครับที่ที่มีอั่นเอ่อผักกันจองผักหยังนั่นล่ะนะครับพี่น้อง อ่ะมาบัดที่นี่หากินยากเด้อพี่น้องหอยเชอรี่นี่ กับตำบักหุ่งรสเด็ดแซ่บมากใส่บักเขือขื่นนำนะครับ ตำบักหุ่งใส่บักเขือขื่น พริกแห้ง เด็ด อืม สุดยอดครับ อืม กินได้เบิดบ่น้อ น่าสิได้เบิดเนาะ แต่เราต้องเอาอั่น บ้านผมนี่เอิ้นว่าตามัน นี่ หอยเชอรี่บ่ได้สึกถูกยาถูกหยังซ้ำครับ อืม แซ่บ อืม มีแต่ตีๆ ตรงๆทั้งนั้นเลยครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพู้น อืม อืม สุดยอด คำใหญ่ๆ มื้อนี้ เปลี่ยนมุมบรรยากาศจักหน่อยครับ เปลี่ยนมุมจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ ชัดปานใดดอกเนาะ ขออนุญาตนะครับ ลืมจกไว้ ตอนนี้เพจปลอม ถูกปิดเพจไปแล้วเด้อครับเด้อ หลังจากที่ ผมได้แจ้งลิขสิทธิ์ไป โดนปิดเพจเรียบร้อย แซ่บพี่น้อง ตาบ่ซิมเบิ่งบ่ตาว่ามันหยาบบ่
กินโลด
อืม ก็สิให้ตามาซิมเบิ่ง
บ่ละกินโลดกินบ่เบิดจังเอามากินเบิดแล้วก็แล้วไปโลด กินยามใดก็ได้มันบ่อึดดอกหอย บ่อึดแต่อยู่เรือนนี่แหล้วไปหาอยู่โค้งทงก็บ่มีเด้ หลายอยู่มันไข่แดงจึ่งครึ่งอยู่สิเลี้ยงเทิงบักหอยพุ่นแหละมันแพร่นำกันไปเลย ไข่อยู่นี่ได้บักหอยตะกี้หน่วยน้อยๆเนาะ มันใหญ่คักเลย บ่แม่นเอาบักหอยใหญ่มาปล่อยเด้นี่บักหอยมันติดมาน้ำพักน้ำพักหยังบักหำซื่อเด้ ติดมานำพักพักปอด มันมาไข่มาแพร่ อ้วนมานี่ไข่หลายหลายเลย ไข่มันขูลงไปหลายแล้ว
หอยปัง หอยปังก็หายาก
หายากจนบ่มีนะมันมัน
เพราะว่าซุมื้อนี้ยาเข้าหลายครับ
ตายย้อนยากินเขา ยา
ยาหลาย หอยมันก็เลยตายไปนำ มืดบ่พี่น้อง มื้อนี้โชว์หัวล้าน <laughs> ไป บิ๊กซีมาครับ เลยได้แคนตาลูปมานำ ไปซื้ออุปกรณ์ การเรียนการสอน ว่าสิซื้อโน้ตบุ๊กครับพี่น้อง ว่าสิซื้อโน้ตบุ๊ก อืม อืม กินหวานก่อนคาว กินหวานกับคาวสลับกันละบาดนี้ บ่ได้บ่แม่นแนว แกะยากจักหน่อยเด้อครับ ตำบักหุ่งแล้วก็เลย บ่เสียเวลาแกะ อืม ลมมาแล้วครับ ไคแหน่ ลมมาจักหน่อยบัดนี้ คลิปนี้อาจสิมืดๆจักหน่อย มันก็บ่ถือว่าหยาบเดะครับ เพราะว่าหอยเนาะ ตาสิยำได้บ่น้อ ตามาซิมเบิ่ง สิเฮ็ดให้
ยำขาดมัน
เอาอันน้อยหรืออันใหญ่น้อมันจั่งสิพลอย มันก็บ่หยาบคักเดะ มันก็เป็นปุดปุดปุดนั่นล่ะ
มันเป็นสั่นละแต่ว่าคันแก้วเต็มปากก็เข้าอย่างนี้
เดี๋ยว เอาอันใหญ่หลายมันสิหยาบ
ก็ดีแหล้ว
พี่พี่มาทางพี่
นะ
ออกกล้องออกกล้อง พี่มาทางพี่ เสียตาออกกล้องซั้นเดะครับ เขาเอิ้นเอาตามันออกบ่ฮึ ลองซิมเบิ่งคุยกับอั่น คุยกับอั่นบักหุ่งลองเบิ่ง นี่มาคุยทางพี่
ดูน้ำมันนี่
นี่เด้ โอ้ น้ำมันล่องมาทางพี่เบิดล่ะ
ใช่ล่ะ
น้ำมันมาทางพี่เนาะเอ้า
เออเนี่ย
อืม
อืม <laughs> อืม
พ่อยำได้บ่
อืม ได้อยู่อืม
พอถือว่าพอดีเนาะแล้วก็อ้วนเนาะ
อ้วนตัวเนี่ย อืม
แซ่บอยู่ครับ
อืม
แต่ว่าอิ่มเร็วโพด
อืมอิ่มเลยสิบ่
อืม
อืมคือกินหน่อยเด้อหอยหัวบ่หอยเอาเลือกกินแต่หัวด้วนมันสิตัว
เอาไว้นี่แหละ
อืม
เพื่อแม่อยากซิมนำ
อืม
อืม มีแต่อ้วนๆครับพี่น้อง
เอาเปลือกมันลงไว้นี่
เอาอีกบ่
พอจะเอาก้นมัน
หือ นี่บ่
เอาก้นไปให้เป็ดกู
อือๆ
เดี๋ยวเอากระมังใส่ ฉันเอาเปลือกมัน
เดี๋ยวสิเอาให้ดอก
เราใส่นี่ไว้นี่ อืม
เพียน้ำมัน <laughs> น้ำมันอยู่พี่พี่น้องเอ้ย
พอแล้ว <laughs> อืม เก็บใส่นี่ไว้แล้วพอจะมาทำเอาไปไม่เบื่อเอา
เออเดี๋ยวสิเก็บให้ อืม
คนเปลือกมันฉันไปให้เป็ดได้ได้มั้ย
ส่งหวานแต่อั่น
บ่อยากทำให้ควาย
หน่วยแรกเปียกแรก
เอาต้นหงลงเลี้ยงมันกับต้น
กินเย็นๆแซ่บพี่น้อง
ต้นกล้วย
เพื่อพี่น้องอยากเห็นตา มุมนี้ ห่มพอดี เลยได้ถ่ายครับ อืม
ไอ้เก่งนี่ตัวด้วน พอแล้วสองหน่วย อยู่แล้ว
ขอบคุณพี่น้องนะครับผม ที่การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้นะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับเอาคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ